อยู่ที่คอนโดบลูร็อคหัวหินนะครับ วันนี้จะพามาชมห้องสวยๆ ขนาดเท่าไหร่นะครับอ่ะเชิญ
สวัสดีค่ะ
คุณกันได้เลย
คอนโดบลูร้อคจะเริ่มต้นจากที่ 25 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ห้องของเราก็จะมีจริงๆมี 3 ประเภทคือ S เล็กสุด M L แล้วก็ XL นะคะ แต่ห้องตัวอย่างของเราก็จะทำไว้ 3 แบบ ห้องเล็กสุด 25 ตารางเมตร ส่วนห้องนี้ก็คือเป็นห้องไซส์ M นะคะ 35 ตารางเมตร ก็จะมีห้อง Living Room ด้านนอกเมื่อสักครู่ที่เห็นไป มีห้องนอนนะคะ
อันนี้เป็นสไตล์อะไรนะครับ
สไตล์โมร็อกโกค่ะ
โมร็อกโกนะครับ
ใช่ค่ะ มีห้องนอน
ดู ฮาเลมเล็กๆ
<laughs> แล้วก็มีห้องน้ำด้านในค่ะ อันนี้สำหรับคู่รักหรือสองท่านหรือว่าจะมาเป็นครอบครัวนะคะ
ครับ
ลองดูเผื่อว่าท่านไหนชอบสไตล์โมร็อกโกนะคะ
มันก็จะมีวิวอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ก็ของเราจะมีวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวสวน
วิว สระว่ายน้ำ
ถ้าเป็นไซส์ M ก็คือห้องประเภทนี้เลยก็จะเป็นวิวสวนเกือบทั้งหมดนะคะ
อืม
35 ตารางเมตร
ทำไมต้องเลือกบลูร็อคครับ
บลูร็อกเสน่ห์ของบลูร็อกอยู่ที่สถานที่ของเราใกล้ทะเล แล้วก็เราเป็นจุดศูนย์กลางที่อยู่ใกล้ๆกับ market ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นใกล้ตัวบุญถาวรนะคะ หรือจะไปอินเด็ก หรือจะไป night market ก็มีหัวหิน night market ใกล้ๆ ก็คือหัวหินทันสมัย สามารถหาอะไรทาน แล้วเวลาที่คุณเข้ามาอยู่หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาอยู่ได้เลย รวมทั้งเวลามาอยู่เนี่ยมีจักรยานหนึ่งคันเที่ยวได้ทั่วหัวหิน
อืมโอเค
นะคะอยากจะเชิญชวนเข้ามาดูโครงการนะคะ
โอเค นี่เป็นห้องของคอนโดบลูร็อคนะครับ ซึ่งสวยมากๆ ขอบคุณพี่กันนะครับ